นี้มาสกรีนเสื้อลายตัวหนังสือภาษาอินเดียครับผม สกรีนสองสีสองบล็อกครับ นี้เป็นสีแรกครับผม สีแรกสกรีนสีเหลืองครับผม สีที่สองสกรีนสีเขียว ดูสีแรกไปก่อนครับผม เป็นผ้าชิ้นครับผม ผ้าชิ้นหน้า ตอนนี้ยังเป็นสีแรกอยู่ครับผม ให้ดูสีแรกครับ คือสีแรกครับผม ออกมาประมาณนี้ถ้าสีที่สองก็จะเป็นรูปเป็นร่างครับ ไปเป็นสีที่สองครับผม สีที่สองเป็นสีเขียวครับ สีนี้ก็เสร็จเลยครับผมสองสีสองบล็อก กินสีที่สองก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับสวยงามเลยครับ โทนนี้เป็นเหลืองเขียว โทนต่อไปเป็นเหลืองแดงครับผม เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆครับ ถ้าสองสีแล้วจะสวยงามครับผม เป็นผ้าชิ้นหน้าครับ นี่คือสองสีครับผมให้ดูความแตกต่างนี่คือสีเดียว สองบล็อกสองสีครับผม หนังสือภาษาอินเดีย ตั้งกล้องถ่ายเองครับผม ถือว่าสวยงามน่ารักครับผมลายนี้ลูกค้าสั่งรีพีทบ่อยครับผม ลูกค้าชอบครับลายนี้ กรุงเทพยังหนาวอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อกันหนาวสกรีนผ้าเลยครับ เรียบร้อยครับผม ครับ ให้ดู ความสวยงามครับ สื่อภาษาอินเดีย เหมือนกันไปหมดครับผม ครับก็ขอขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ